นี่ครับเราเดินทางมาถึงรองคู่เอกแล้วนะครับฝ่ายแดงนิเชานุ้ยสี่มุมเมืองฝ่ายน้ำเงินแสงตะวันมรัตนบัณฑิตนะครับคู่นี้พิกัดไลท์เวทพอดีเลยครับหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ครับ
เชื่อว่าจะได้ลุ้นกันหลายจังหวะเลยครับเกมเปิดเต็มตัวแล้วครับนิเชาก็ทรงแบบนี้ครับเหมือนจะไม่ค่อยมีตำราครับแต่ว่าจับจังหวะยาก แสงตะวันครับวงในวงใน กดไว้ตีมาตีได้ไหมเด้งไปครับนิเชาพยายามจะขวางพยายามจะป้ายมาแต่งตัวนานเลื้อยนานกรรมการไพฑูรย์บอกแยกก่อนเลยครับแยกก่อนเลยครับ
อ่ะนี่ครับมากลางเวที ขวามาครั้งที่สองโดนเกี่ยวไว้อือหือ โอ้โหดูครับ เหมือนตอนนี้เกมเปิดแล้วนะครับเกมเปิดแล้วแล้วทั้งคู่นี่อือไม่ค่อยจะป้องกันตัวด้วยโอ้ยนี่แหละครับโอ้โห มา นี่ครับโอ้โห อาจารย์ไพฑูรย์โอ้โหดูครับ โอ้โห มานี่แหละครับมาหลุดหลวมนิดเดียวเรียบร้อยเช็คบิลเลยครับโอ้โห นิเชานุ้ยสี่มุมเมืองนะครับชนะน็อกไปในยกที่สามนะครับโดยเวลาหนึ่งนาทีกับอีกยี่สิบแปดวินาทีครับนี่ครับ โอ้อย่างที่คุณออสกับคุณกุยบอกเลยครับแหมแกนึกจะออกแกก็ออกเลยครับนิเชานุ้ยสี่มุมเมือง สุดๆเลยครับ วันนี้ มานี่ครับเข้าไปขอโทษขอโพยเพื่อนนะครับ แล้วก็ดูครับจังหวะไฮไลท์ช็อตเด็ดเกิดอะไรขึ้น นี่ครับ มาวางแข้งแล้วก็ปักศอกเข้าไปพร้อมๆกันเลยครับโอ้โหดู มาก็จะบังแข้งบังแข้งแต่หารู้ไหมศอกมาครับนิเชา โอ้โหดูครับมา นี่เลยครับ โอ้โห
ท่านี้เห็นไม่บ่อยนะครับคือออกมาพร้อมๆกันเลยครับเหมือนจะ เป็นไม้คู่ครับเตะก่อนขายังไม่ทันถึงพื้นศอกแกมาแล้วครับ โอ้โหมองไม่ทันนะครับ